เนี่ยพี่รู้จักไหมครับคำว่าล้มละลายเนี่ยมันหมายความว่าไงครับผมว่าไง ครับกฎหมายล้มละลายครับหมายความว่าบุคคลที่ศาลเนี่ยได้มีคำสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเนื่องจากไม่สามารถชำระหนี้ที่มีอยู่ได้ตามกำหนดโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการระบบการล้มละลายที่มีการฟ้องร้องเพื่อจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้ครับอย่างเช่นเจ้าหนี้ รวมตัวกันหลายๆคนหรือเป็นเจ้าหนี้คนเดียวก็ได้เนี่ยพอบอกว่าพี่เนี่ยไม่มีหนทางในการชำระทรัพย์สินของเขานะอยากให้ศาลเนี่ยฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายและพิทักษ์ทรัพย์เพื่อมาชำระหนี้ครับ
คือเงื่อนไขในการล้มละลายครับมีหลักๆอยู่สองอย่างครับคืออย่างแรกครับคือถ้าเป็นกรณีของบุคคลธรรมดานะครับคือมีหนี้เกิน1 ล้านบาทและของนิติบุคคลนะครับคือมีหนี้เกิน2 ล้านบาทซึ่งในการฟ้องล้มละลายนะครับจะเป็นเจ้าหนี้คนเดียวหรือเจ้าหนี้หลายคนรวมกันฟ้องก็ได้ครับแล้วก็ลักษณะของหนี้นั้นต้องเป็นหนี้ที่ชัดเจนและแน่นอนสามารถคำนวณได้แน่นอนครับ และโดยเงื่อนไขแน่นอนคือแบบว่าคือมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับเป็นลักษณะของหนี้ที่กำหนดได้แน่นอนครับ
โอ้ผม
การพิทักษ์ทรัพย์นะครับในพรบล้มละลายนะครับ ก็คือหากศาลเนี่ยพบว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวแล้ว และไม่สามารถชำระหนี้ได้ ก็จะมีคำสั่งให้ล้มละลายอย่างเป็นทางการ ลูกหนี้ก็จะถูกกำจัดสิทธิทางการเงิน เช่น ไม่สามารถดำเนินธุรกิจในนามตนเองได้ครับ เพราะว่าถูกสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายแล้ว ครับ
ซึ่งอันนี้นะครับ อันนี้เป็นผลกระทบของการเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามหัวข้อหลักนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับจะทำให้เสียทรัพย์สินครับเนื่องจากทรัพย์สินส่วนใหญ่ครับจะนำไปชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะถูกจำกัดสิทธิ์นั่นเองครับอาจถูกจำกัดสิทธิ์ในการทำธุรกรรมบางอย่างทางการเงินนะครับเช่นเกี่ยวกับธนาคารอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อย่างที่สามคือจะเสียเครดิตนะครับก็คือเป็นการเสียประวัติทางการเงินแล้วก็เสียหายอาจจะมีปัญหาในการขอสินเชื่อในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมหรือว่าการลงทุนต่างๆครับเพราะว่าเราได้เป็นบุคคลล้มละลายอาจจะทำให้แบบเราไม่น่าเชื่อถือกัน
ส่วนหัวข้อเนี่ยมันคือหัวข้อการยื่นฟื้นฟูหรือการเปิดล้มละลายคือบุคคลล้มละลายเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะเป็นบุคคลล้มละลายไปตลอดก็หากเขาชำระหนี้แล้วเนี่ยหากเขาชำระหนี้หมดแล้วเขาสามารถยื่นขอเปิดการบุคคลล้มละลายก็ได้ ซึ่งลูกหนี้อาจจะไปเจรจาหรือว่าเพื่อขอยื่นฟื้นฟูแก่เจ้าหนี้เพื่อกิจการเกิดการล้มละลายได้